คุณนะคะถูกเสกนะคะให้มาเจอคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดเอ่อกดติดตามเพื่อเปิดพลังงานเพื่อเปิดดวงก่อนนะคะ ทุกคนเรามาดูกันค่ะว่า คุณจะเจออะไรนะคะ ต่อไปนี้นะคะ คุณจะเจอนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความพูนสุขนะคะ ใครอยากมีลูกก็จะมีลูกนะคะ จะใครอยากเจอความรักก็จะได้เจอความรักนะคะ จะมีคนนะคะ มาแจกขนมจีบของคุณแล้วเขาเป็นผู้ชายที่ดีนะคะ เป็นผู้ชายที่จริงใจเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ เป็นผู้ชายที่โรแมนติกนะคะ ส่วนใครนะคะอยากได้งานก็จะได้งานนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ก็เจริญงอกงาม ความสัมพันธ์ก็เจริญงอกงามความรู้สึกนะคะ ความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาจีบเรานะคะ ก็จะจะจะเจริญงอกงามเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ อุ้ยคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ การเงินคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ถึงแม้นะคะเมื่อก่อนนะคะ คุณจะรู้สึกว่าอึดอัดใจนะคะ ทรมานใจนะคะ ไม่ไหวนะคะ แบบแบบมันเหมือนแบบว่าทำไมมันยุ่งยากชีวิตฉันทำไมมันยากเหลือเกินนะคะ แต่ว่านะคะคุณยังมีแสงสว่างเล็กๆที่ที่จะทำให้คุณนะตื่นมาเจอนะคะ ตื่นมาเจอนะคะ หรือเข้ามาเจอนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานของคุณที่นะคะ จักรวาลดึงดูดให้คุณมาเจอนะคะ คุณนะคะ จะทำให้คุณนะคะชีวิตเปลี่ยนไปนะคะ ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ใครอยากเจอความรักก็จะได้เจอความรักที่เป็นความรักบริสุทธิ์ที่เจอหนุ่มนะคะ เป็นหนุ่มที่โรแมนติกนะคะทำให้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะเจริญงอกงามไปในทางที่ดีนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่พวกคุณจะคบกันนะคะ หากใครนะคะไม่มีโชคไม่มีลาภเลยต่อไปนี้นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ การเงินใครที่เคยติดขัดนะคะ ต่อไปนี้นะคะ การเงินของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ ดวงการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ มีการเฉลิมฉลองกับชัยชนะกับดวงใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้าหาคุณนะคะ ไม่ว่านะคะ ใครนะคะที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อยากนะคะจะมีลูกก็จะได้มีลูกนะคะ และเป็นลูกที่ดีนะคะ เป็นลูกที่ดีนะคะ เป็นเป็นลูกที่ดีที่จะมาเกิดกับคุณนะคะ หากใครนะคะไม่มีความรักหรือความรักไม่สมหวังนะคะ ก็จะมีนะคะผู้ชายนะคะมาแจกขนมจีบซึ่งเป็นผู้ชายที่ดีมีโรมมีเป็นบุคคลที่มีลักษณะโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ เข้ามานะคะจีบคนนะคะ โดยเขามีความรู้สึกที่รักชอบคุณด้วยใจจริงนะเข้ามานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะดีขึ้น การงานการเงินก็จะดีขึ้นนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามานะคะ เมื่อก่อนนะคะมันเหมือนจะอึดอัด หรือว่าตอนนี้คุณที่คุณเหมือนจะอึดอัดอยู่ในตอนนี้ แต่ว่ายังมีแสงสว่างรอดมาให้คุณนะคะ ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปนี้คุณจะสบายแล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นี้ได้เลยนะคะ ทุกคน ใครนะคะที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์น้อมรับเอาพลังงานนี้นะคะ ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนไป คุณถูกกำหนดให้มาเจอคลิปนี้ คุณถูกกำหนดมาเป็นเจ้าของดวงนี้ค่ะ